นั่นเสร็จครับผัดคะน้าเครื่องในไก่ครับพี่ๆร้อนๆผัดขมงเลยครับ ไปไปกินข้าวกันพี่ๆ ครับเรียบร้อยปิดแก๊สสุกแล้วทุกคน ใส่จาน ผัดคะน้าเครื่องในไก่ร้อนๆผัดขมงเลยพี่ๆกินข้าวกันครับทุกคน สวัสดีตอนเย็นทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์นะครับทุกคน กินข้าวกันครับพี่ๆผัดขมงเลยครับ ร้อนผัดขมง สวัสดีตอนเย็นครับพี่ๆเพื่อนนี่มันผัดเครื่องในไก่กับคะน้าทุกคน น้ำมันพืชครับหน่อยหนึ่ง พริกกระเทียมครับใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมเลย ตามด้วยเครื่องในไก่ครับพี่ๆใส่ไปเลย สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีตอนเย็นนะครับผม กินเลยกันยังพี่ๆ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะครับน้ำปลา ไปเลย น้ำตาลหน่อยนะครับ ผงชูรสพี่ๆ ผัดให้เครื่องในสุกกันทุกคนเดี๋ยวก็ใส่คะน้าแล้ว มันต้องฉุนครับถึงจะอร่อย น้ำเปล่าเล็กน้อยครับพี่ๆ เร่งไฟแรงนะครับ ชิมทั้งมาผลได้ยัง เดี๋ยวได้แล้ว แซ่บแล้วทุกคน แต่ไม่ค่อยเค็มอะไรเติมน้ำปลาเข้ามาครับ เดี๋ยวตั้งให้เครื่องในสุกก่อนพี่ๆ สวัสดี <coughs> วันอาทิตย์ด้วยครับทุกคน ตามด้วยคะน้าทุกคนใส่หมดเลย คะน้าปลูกเองครับที่บ้าน สด ผัดให้เข้าครับ ผัดคะน้าเครื่องในไก่พี่ๆเพื่อนๆกินข้าวกันครับ ผมจะเพิ่ม สีสันนะทุกคนซอสหวานนะครับ สักหน่อยนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้าครับ คะน้านี่ไม่ต้อง มันสุกง่ายครับเป็นคะน้าอ่อน เราผัดสักหน่อยครับทุกคน เราจะผัดไม่ให้มันฮดมากเดี๋ยวมันฮด เพราะว่าเนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะ กินข้าวกันครับพี่ๆเพื่อนผัดคะน้าเครื่องในไก่ ร้อนๆเลยครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับทุกคน สวัสดีด้วยครับสวัสดีวันอาทิตย์ ไปดูคลิปก็กดไลค์กดแชร์บ้างนะครับทุกคน ฝากด้วยกัน กดไลค์กดแชร์กันบ้าง โอเคครับเสร็จเรียบร้อยตักใส่จานกินได้พี่ๆ ครับกินข้าวกันครับผัดคะน้าเครื่องในไก่ ร้อนๆเลยครับฟันขมงเลย น่ากินมากๆครับทุกคนไปกินข้าวกันพี่ๆเพื่อนๆ